อาเป็นยังไงน้องแดงคือสิหายเลยเป็นยังไงน,นี่สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้องฟังล้าฟังไทยและต่างประเทศเดิอเนาะกับยินดีตอนท้าสูู่่องสาวเวตาสเนลพี่น้องโดยน้องมนีสาวเวกาะได้เดินทางมาหาทั้งน้องแดงพี่น้องนี่อยู่หลังบ้านเพิ่นเนาะกับบได้มาหาเพิ่นเรื่อยพี่น้องกัการานทีมาหาเธอหนึ่งเนาะวานนี้กับเรกข้างนอกกับไ่ได้มีคลิปลงไปไอให้พพี่น้องรับสม้มเนาะ เพราะว่าไปข้างนอกเรื่อยพี่น้องสวียวแบบเกิดอาการแบบเมื่อยพี่น้องอิดเมื่อยเนาะก็เลยพักผ่อนไปเมื่อวานนี้เพราะว่าเราไปข้างนอกผัดตอนนี้ช่วงแดดเนาะพี่น้องช่วงที่ว่าแดดแห้งพี่น้องแดดแห้งเลยกะเราพันนั่งรถจักเนาะทั้งแดดทั้งเมื่อยพี่น้องเลยะท่ากัไกลพี่น้องเลยไปแตละเทือเนาะพอดีแบบบาไก็เลยพักผ่อนไปเลยเมื่อวานนี้เมื่อนี้ก็เลยออกมาแถวข้างนอกเนาะพี่น้องก็ไม่ได้ไปทั้งน้ำเขาบาต้าเพิ่น เลยอ่ะยียงทางกันมือนี้มากระบวเบียด์นออกมาแถวใกล้บ้านพี่น้อยมาหาน้องแดงกันแหละมาแถวแถวใกล้ๆนะเพียงเนาะพี่น้อยจังใดแดดแห้งอะไีเนาะบ้านเมืองข้ามืัอนี้แดดแห้งอะไีบึ้งพระรามว่าแดดพี่น้องเยโอเคนั่นเดี๋ยวสวียจะพาพี่น้องเข้าไปทักทายสบายดีทั้งน้องแดงไปเลยนะพี่น้องเนาะฉันเข้ากับไปกันเลยเข้าไปในาะทางเดียร์สบายดีเด้อน่องแดงน่องแดงก่าบวเบียรสบายดีเด้อ

บ่เล่นไก่เนาะเพราะว่าอ่าเล่นไก่มันใหญ่โพดใหญ่โพดเนาะติจมเหนียนาะจินได้ใส่กินข้ารึเปล่ากินเข่ากินข้ากับยังไงนี่ที่เขาเก่เข็มอืมเด็กเกงเข็มไม่ได้ใส่แหม่ซื่อให้ดังฝ้าเนี่ยบ่โอ้เนาะเด็กเด็กของเสี่ยว่าจะจะดึงหมวระเบิดน้อยแฮ่น้องมันบ่เหนียนเหนียนเหนเพิ่นไม่ได้ยินเสียงเพิ่นเนาะพอเพิ่นคนแบบว่าคอยในใจน้อยเลยป้าโตสงสัยเพื่อกินอัน มูกระทะกมาไหม่ไหมบอริมสบายดีก็โองเคไปจ้ะโอ้แม่นจีเนาะโดยสบายดีเด้อโอ้ยไฟแรงขนัดงาวร้องเดินเพลินเลยบ่เป็นเนาะโอ้ทุกไม่งหมอนคือก้นรุ่งเหเนาะคือเป็นหูอย่งซั้นนะนี่กินหมูกระทะมาใหม่ไหมนิมจักบ่กินแต่หึลิแล้วโอ้ผัวเห็นอ่ะไผใหม่มันเนาะพี่น้องที่ยังมีใหม่ใช่ไหมบอไม่เหมือนอ่ะก้นหมอกเนาะโอ้ยน้องแดงอ่ะบว้ล่างบ่้จ้า ลากแต่มันพัดปลาออกลากนันทัดป่นแดดจะเจ้าแบบพ่ากันกินบลชนข่อยนี่น่นเลยเออเยอะคนนะเพื่อนคือว่าน่ะนอนมื่อนี้ก็เห็นบากบเวียงว่าคุณเขามาเยี่ยมมือนนี้บาเวียงบบอยแล้วก็พายอีบาู้คนหึ่บจื้อเนาะสามสามคนเขามาบาเวี้ยงบาบอยคุณเขามาคุณนมาแจงเ่าดีโหรดีจังเลบแบบพ่นมาถ่ายแบบไปองเทียนเรื่องการทำการเทียน โมเวตมีเอฟซีกับว่าเพื่อนโมทั้งข่อยกับอ่าเพื่อนว่าเดี๋ยวนี้นอกแดงมันซื้อสานกับแบบว่าชุมเพลในวัยข้นกว่าเก่าแมนแต่ก่อนเพื่อนจีแบบแบบเพื่อนอายว่าเลืมในแดกแต่ก่อนแบบอายก้องเออเดี๋ยวนี้มันชินแล้วว่ยอายเหรอแมนบอว่าอายก้องนะอายโมแมนขับไปห้องเฮียนอะไแบบมีการพัฒนาหลายถึงนจกเนาะเฮ้ยน้องพี่น้องแต่แต่ก่อนนี่ไม่ได้ไปทั้งใดไปสัตว์เนาะไม่เพื่นไม่ได้พูบ ผู้คนร้ายแคนะเมนนี่เพิ่นกะว่าจะยังกะคองขึ้นพี่น้องอยใบขึ้นเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเขาถามนี่เพิ่นเพื่อนจิตอบเขาได้เอาจังรอคำตอบเพื่อนเตือนเพื่อนได้เออเริ่มรีก่อนบอกเพิ่นต้องคิดก่อนว่าจิตอบบ่หรือบ่ตอบมาแล้วเนาะแต่เดี๋ยวนี้เขาถามปุ๊บเพิ่นตอบปั๊บเลยเดี๋ยวนี้ถือว่าคล่องคล่องโตขึ้นเมนโอ้มาเยี่ยมน้องแดงกันแล้วชิปซีกุมภาจะว่าได้ดอกไม้อยู่จักว่าอยู่ได้เนาะได้จักดอกก็เนาะเนาะ นดยบ่บ่รไ้บ่ไล้ยเยียบมาเนาะผมว่าอยู่ห้องยนเหยียบมาไม่ไปห้องยนไหนเนาะไปห้อยนเนาะบ่ยอนเนาะี่นองลยบ่บริมาเยมเพึ่นโดนมาเท่อนึงเช่นนีเช่นนสารพังแม่มันไปใช่ค่ะแม่พึ่นผึ่นอันนั้นไปบุญแจกโอ้พอได้ันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะันไปห้อียนโดยอ นิ ak, on, ้นได้ใส่กันทำกันเทียนอ่านได้ยี่บ่กะบางนางโตได้บางโตบ่ได้นิ้นได้ใส่เอาอ่านส่ไอีใช่คับตัวกโกฉันก็กี้บ่อีช่างเจ้าอ่านเมือนั้นบ่เป็นสิงที่จะใส่อีอย่างว่าสวบยวก็ลืมเลยใส่อู่ใส่อู่เนาะเหมือนบอกาส่อู่ใส่อู่ประมาณนั้นแหละเจ้าอ่านเมือนั้นน่ะจะเมียนเนาะในการลืมเลยพี่น้องเอ้ยความทุกข์ความท่าไปถึงตุกขันให้ขันหน้าเหมือนไงว่าเตอจึงได้ใส่เออเสียงเลียบหรือบ่ เซงกะถือว่าเขาว่าอันเซงนาเาพอเียนเลย่ะอเซงๆอีกเทื่อนึงกพักเลยมีตพ่นแหเลยคือนีเซงพักเยนึงแม่นว่าแต่คะแนนดิโอ้พ่นอยังบดนีเป็นโทษน้องแดงน้อยแล้วบดนีเนาะสิได้บ่บดนี้อยู่นวดาเลยน้องแดงน้อยลกก่อนลกก่อนเฮาดาทมยบ่แม่นแล้วยอาทมแล้วด้บันี้ โอ้ยน้อพี่น้องเป็นโทษแล้วแหละมันหาใหญ่เลยบาดนี้หมายก่อนดิ้นน้องแดงเห็นน้งเด้บาดนี้เป็นโทษน้องแดงแล้วพี่น้องก็ยนั่งอยู่ดีหามเด้อหามเด้อเฮ็ดนะถลกนะไปล้างน้ำก่อนเนาะถือเกือบก่อนโอ้ยน้องนั่งอยู่ดีๆพากันเฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นนี่แหละพี่น้องเลยเฮ็ดให้สารเปียกเลย เออมันผง่วงว่าจะคือไปซื้อเอิร์นเพิร์ลินพี่เนาะน้องนองน้องอย่างก็ลืมซื้อเพื่ออแพวนแพวเอิพี่ย่น้องแดงเอิร์นมพิร์ลินพี่ระบูยินโอ้ระบูด้ยินดิบเบียยเด้อยังได้บบนี้เอาเป็นโเทดชาเปียก่างแรกร็ตากไระตากไว้นี่และมีแต่เพิ้าใส่เนาะเห็มันแหงก่อนแหนเหก่อนถึงถึงนมันบกุ้งะว บ่บ่คู่เดีอต้องเดินะต้องเดินตั้งหนี่กันเออตัดเขียวไว้เลยต้องเดินกันเลยอึ๊บขักไว้นนี้ก่อนเลิดาวบ้านน่องเท้าพได้ยินเอินมาพี่ว่คนมากันมาพี่ bên này chị má, ở ngoài con đèn ju. Xuân phật mà linh thì bò, bò điền phật tử. à, lืm ở nào, mà lảng cái này. để chúng lảng có nó. để hà nó đèn, cái nông nó. <laughs> <m> <laughs> <m> <laughs> <là. cười> <laughs> mà nó. to <laughs> nông đèn thế đấy nè chú hề gì, nhà con non đây đang đang lao nong nó, đủ kinh nguyệt rồi, giờ đang kia anh rồi, như bà, đây bảo gì kia anh mưa là bỏ lang đấy, lang, rồi nó, lang nhiều, bố này kheo đi du, sời đi nó, เป็นตามเงยเท่านั่งพี่างกันพี่น้องแดงซื้อสารมาใส่จุ่มห้างก่อนเนาะมานั่งใกล้ๆกันเออเนาะโมเมนต์รักชักย์สโตรกันอยู่จักก็คือนั่งห่างกันแหละน้องน้องแดงถามดูมาจะใช้เหรอฉันมาจะใช้ก็เปมาแต่เพป็นมาแต่บ้านมาแต่บ้านเออไปยังบ้านนะไปหลินไปลินบ่กโดยโอ้โหเนาะคือบนหลินน้ำน้องแดงนะ Ngay mùi nam. đèn nông nam. Ba. Mùi nam. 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 Sẽ thua đây đây đường đèn. Nhưng một thân này chín năm thì <laughs> sao? <laughs> đèn thì đèn ở như cái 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 đó, phụ À. Cái con mình thua thường cần thì đâu đấy nó. Men đèn ừ. cũng đông heo phải bị ừ ơi non đèn như chiếc pí. Ừ. Bữa, bữa, bữa là bạn đi. Chứ bữa nay là bố men hả? ตัวนั้นเห็นว่าคอยฮาปีว่ะเนาะน้องเพียวจกปีฉาจือได้บ่จำได้ปะเพิ่นกับวัวหูเนาะจะได้กินข่าวแล้วว่าน้องเพียวกินข่าวแล้วเออเออยังบ่ได้กินเนาะมีมีผู้บ่าวแล้วบ่เดี่ยว่าี๋ยวเพิ่นเดี๋มีผู้บ่าวแล้วน้องเพียวยังกันเออเนาะเป็นยังไงคือเห็นมื้อนั้นเพิ่นดุด์ก่อไม้เจ้าถิ่มบ่มื้อนั้นอ ก็ได้ว่ากับน้องแพ้าพื้นนี่เนาะรู้ว่าพื้นว่ายังเนาะเขาก็ได้นไม่ได้ไปโรงเรียนบ่น้องเท้าเยียนอยู่บ่เยียนอยู่บ่เพื้นบ่ได้เข่าบ่ได้เข่าใช่เปล่าจริงๆได้ยังว่าไปห้องงมหงเยียนเหรอยันยันในครูเออหน่องกระดาษละอันบ่ได้บ่เออหน่องไปตลอดเลยวันละน้องเพ้เพิ่นก็อ่าสื่อสารกับเนาบ่ได้เดี๋ยหนี้ว่าพิ่นได้ยิน แต่พนบอกมาห้าบวชักแบบนี้อ๋อเป็นยังไงต้องเด่นือชิหายเลยเป็นยังไงนี่ฮะเมนจะกินหอดบ่าวไทยอีกบอจังได้สะอ่ะยังกินหอดอู่่บ่าวไทยกะโอ้แตโทรก็ได้ติดต่อก็พนอยู่บเอาอคือเบชอบจิงสั้นอย่าแล้วห่าเลยที่ยังหล้วบดนี้ไ่ต้องบ่วไทยแต่คือยังหา่โมเมนต์อะค่ะมเนอัน คนบอกว่าหาอะไรกินหอดแห้งไว้จักเนาะพออ <c oughs> บ่ากวนก่อนเนาะแตาเดีกกระดาไม่ได้ว่าหยอากระดนเลยพี่นออ้องเลยจังได้สะอาดทั้ทงทั้ทงน้องก,กัเคยติดตัวกับนอยูบลราสุดกับ่เคยบริเ็นเพจกัน Ồ, <laughs> uh, thầy hiền phê thì nhang chín tít đồ dùm không? Rồi Ờ, dù em mà nhang khít hoạt dùm, này này nó Nói chân sợ đọc máy mày, cháu không có <laughs> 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 sợ đọc máy, dạ cái này dùm Bò Ui, mệt quá khôn, bò sướng thế Đồng kheo đi, dạ cái này bò đọc Hả? ว่าสิถามคนว่าคือว่าแบบว่าหยอกน้องแดงก่อนว่าคือมาเตือนนะที่ไหนเนาะอนนี้กินหอดบ่าฟังไทยอยู่บ่ากินหอยด้ว่เนาะบ่บกเนหอยเนาะขยุยแสนเนาะความกินหอยยันน้องแดงอ่ะกินเ่าไม่ได้เนาะมารับออันน้องแดงอ่ะได้ห้สามมือบอไหาสามมือไม่ได้กินเผาไม่ได้กินน้ำว่าเออวะ คือว่าน้องฝึกน้องก็โดนๆได้มาหาน้องเพื่อนึงนะผมคือตะกอนน้องแดงเนาะต่กอนพอตัวโลคิวันไทยฝึกไปงปทยมาได้เช่าไหร่ไทยก่อนเป็นมาสวยกันใบหนึ่งใบชงเมีนตอนนั้นก็บอยู่ในช่วงอาการนี่ี่กินใกล้นะเนาะโบเมนเมียวดำโมนมนี่เนาะกรเดี่งโมนี่จับเมื่อเลขผ่ายเลขจ้าเนาะักน้องเอ ว่าละว่าเรื่องผู้เฒ่าแพ้วลูหลาย FC เพิ่นว่า FC เพิ่นก็นําหัวเนาะซะแล้วเนาะก็คือว่าก็ยกว่าแซวกันเนาะได้มาเว้ายกเทื่อนึงคือแต่ก่อนนี่โอ้ยเนาะวาเรื่องไทยน้องเดงําได้ชิมอยู่น้องขไทยไปเฮ็ดกีนะเพิ่นบ่ากมาให้ชิมเลยได้อ๋อตคิดวสิชิมซะดอกเพราะว่าตอนนั้นจังไดลงกันกับผู้่าไทยอยู่ห่มมา ผมยังก็ห่มเสือกเนาะเถอเลขบ่น้อเถอเลขบ่ได้นมเลยอือบ่นเนาะบ่เตนุ่มอะเบานเนายังยากอีบ่ยากอยู่ยากอยู่เนาะสาวเจ้าคือบ่ซื้อมาตอนน้องเพิ่นมเตบานะโอ้ยเนาะสาว่าสิเอาเงินไว้เพิ่นไปซื้อยูงเางเียนเอาเนาะนเบิ่ง่อยซื้อมาอยู่แต่ว่าพอดีก็นี่เนาะ3คนใ้เพิ่นเลือกเอ่อชมกันเนาะเลือกก่อนแต่ว่าน้องแดงได้เลือกกลังกน้อยใลน้องแดงเนาะ เลือกรถแหม่มันอให้น้องนจะกอดเดียอให้กนเลว่าจำธาจาเคยเนาะอ้เนาะน้องแดงนี่กว่ายังกินหออกิดึงบ่าไท่ายูแต่ว่าก็ยังมีความกินหออกิดึงบ่าวทยิบบเในแบบในทางที่แบบว่าเคยฮูจักกันใช่ไอจ้าเคยยูตกี้อเดี๋ยวนี่ได้อยาแล้วอู้เบบ่ากิดอเพื่อนชิมว่าเยี่ยมหอยบอคือิบบอลนี่เนาอ่าแต่ว่า Cho mà phải cái Bây giờ phải cái dạng đi vào. Nè, mi cầm nốt nó cho cả nó. Này <laughs> phân xôm cần nó, này phân à. Xôm cần à... phải dây lưỡi con. Nông nông theo cấp nông đèn. À. má nông nông À, nông đen đấy lựa con nó. Ôi, <laughs> nó áo, áo, áo nông đèn xe tôi đây. À, bàn cần nó phù là những cho tôi đấy và đi áo. lựa con nó. Cho bộ mặc quá xì thì kia không mặc xì Nông theo nhà tôi đây. Nông theo đấy à เออปันน้องผู้น้อยเพิ่นนําเออเนาะผู้น้อยได้กินนมเปรี้ยวเนาะเออเนาะนั่นล่ะเนาะเตะที่บานกันบ่เนาะเบิ่งดูเขาน้องเพลก็เตบานบ่โอ้เตบานคือกันเนาะเออซื้อมาพอดีน้องเพิ่นอ่านี่ปันนกินเนาะโหละปองพออ่ามีแฮงน้องขึ้นมานั่งพี่ไว้บอกน้องเพิ่นขึ้นมานั่งพี่ขึ้นมานั่งเิงเด้อเด้อเจ้าเด้อนี่นั่งกลางนี่นั่งกลางนี่เออ À, mình ăn sao vậy ở nôm hải bốc à cũng đi bài đi. bài đi đâu sờ bài đi con đây kìn nè nôm này sờ bài bên bò đi rồi sờ bài đi đâu nôm mới bài đi đâu sờ bài đi yêu à, sen có khọp chay bao nhiêu đó sen nào khọp chay đâu, đâu? khọp bên như bao khọp chay cái khọp nong đen khọp đó đi bộ, cháy à, cháy à, <cười> <cười> bộ hết đợt nó Nhưng ai bước bước đều vô phân lên đi cho, một cho ไอเอื้อเจ้าหายเหรอแม่น้องน้องเอ้ยก็คือว่านั่นแหละอ่าน้องแดงเพิ่นกับโดนดนทีได้เขามาหาน้องเพิ่นว่าคือแต่ก่อนนี่อ่าจังได้หนึ่งมาเนาะอ่าแสะกำลังมาเฮงน้องฝรัองเนาะวิวกะอ่าขึ้นอ่าหลายหลายคนกะเขามาหาคือตอนนี้ก็คือกันอ่ามันก็อยากเบาบางไปเนาะเชลเนาะไม่เลวโตีบ่ว่าใครได้ใครก็ไปน้ำวิวคือกัน ก็บ่เหยียดคือกันเนาะบอนไดวิวอันนี้นี่ก็ไปอ่าอย่างที่ได้จังได๋ซ่ำสงสบายบ่อ่วิวอ่าได้เงินนําวิวเนีเนาะโดยคํามีพ่อพี่น้องเบิ่งให้กแล้วพี่น้องเอ้บ่ได้ต้องคือกันเนาะอ่าวจาค่อยก่อนเนาะค่อยสิเอาเงินให้น้องแดงเพิ่นเขาน้องใบเพิ่นไซื้อกินเนาะเออเนาะเปายิงชุบ่แซบนใหญ่กว่ากันโอ้ยเนาะอย่าน้อยใจกันเอออย่าน้อยใจกันเอ เนาะฝักน้องเนาะวั้นี้ได้เอาอีกวงเงินนี่ฮะทุกสบายกับงบลายเนาะบลายให้ตามงบเนาะแนอันนี้น้องแดงเนาะไาเชือกกินโมเย่นเนาะก็ได้ลายย่างกีเนาะข้าวต้มข้านุ่มก็ได้อันนี้สบายเออขอบใจอยู่ขอบใจเนาะเมื่อเอาขอบใจเด้อเนาะอ่าน้องใบอ่าน้องเท้วเนาะ เอ้ยเนาะไหวว่าจังเนา e เ FC บางทานเพิ่นก็ดามาอ่าหยังในการเว้าว่าคือตกยาเพิ่นเนาะแม่นตกยานแต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็จะเว้าแบบว่าเออื่ c ก็หลายเนาะน้องวน้องเนาะาคนน้องเอ้ยถ้าว่าว่าจะได้ผู้ชมมาคนก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะก็ายคหลายคนก็น่าจะเอิ้นคือกันพ่อน้องเอ้ยแถวบ้านน้องบ่น้องวบ อ่า FC บางท่านโอ้คือว่าโอสุภาพแท้ว่าซัตองยำนองเพินแท้แต่ก็บ่ได้ต้องยำองแต่ว่าบางเทื่อเฮากะว่าออกไปโดยที่แบบแบบลึ่งปากหรือว่าแบบว่ายังกาเฮาหลายคนอิ้นกันแม่นเพราะว่าหลายคนอนกันเนาะบางเทื่อน้องดน้อยแหละเนาะอ่าที่จริงก็น้องดอีือเนาะเพิ่มให้น้องดน้อยว่าซั่นเออเนาะครับนนี้ได้ชื่อจังได๋นี่จังได๋บอกชื่อแบอกชื่อดู ตาสวยดุกุ้งเนาะเอ้ยเนาะลูกสาวจะกะจิเป็นเร่องนี้เรื่ตาแล้วนะแบบสี่นี่ไม่เรื่องเลยตาหากินมันเนาะน้องไอ้บอโยกันไปคือเมื่อจันนี่ไปโรงเรียนก็มันบ่เนาะน้องเพลี่บวยอยากไปบ่โรงเรียนฮะอยากไปบ่โรงเรียนเนาะน้ำเฮาบ่ได้ดอกเนาะจีได้สาวไปโรงเรียนเมื่อวันรืเม่วัน มวนมีมูไลมีมูลายเนาะว่าเดไปฮ่องยนแต่ละมื้อนี่แม่ให้เงินจกพันเนาะตังเดือกระสองตังเดือกระสองห้าพอได้ให้โอ้เดือแม่แม่ให้น้อยปะโดยโอ้เดือยน้ำโพน้ำโพไหลเนาะโดยโดยเนาะโอ้คือว่าเป็นจังซี่ฉันเนาะเอยได้น้ำโพเคยคือได้ไหลอยู่ฉันเนาะเจ้าต้องเอาน้ำ่อตลอดเด้อฉันเนี่ยนี่จะจะได้ไหล

ครับนอกบัดน,นี้เนาะเพราะว่ายังมีทางไปอีกหลายทางเลยสาวแววเพิ่นก็นอยากชวนไปอ่าแต่งโสมให้ลูกอ่าน้อยเพิ่นแน่ให้ลูกสาวหล่าเพิ่นเน้เนๆเนาะเนาะยังไงกะอ,อ่ะสิออะขอตัวจบคลิปกันเด้อพี่น้องพควรได้หลายเวลานาทีอยู่เนาะแต่กะเฮาจะยังสิไป หาสาวเพีงเพื่อนเนาะไปเยี่ยมไปยามเพื่อนดีก่อนเพื่อนก่อนบ่าวไทยเพื่อนมากกับสาวเพียงก็อยากไปนี่อยากไปหาน้องนิดน้อยนั่นน้องเฟตตี้เพื่อนนะเฟตตี้โอ้เ่นเนาะน้องเด้งนี่สิพ่นเป็นอยู่ป้อพ่นโอเป็นจ้าสูงน้องเฟตตี้ไม่ได้เลยจ้ะบัดดี้ไอเราบัดนี้เนาะตะกี้ยังพ่นย่อยย่อยอยู่ตะกี้เพ่นยังเบิ่งอยู่่กิ่เจ้าของพ่นเบิ่งบ่สายย่อต่ก่อนเพื่อนลองเพลงให้ฟังพ่นให้เบิ่งดีเพลงยังเนาะน้องเด้งห้องตอนนั้น จีได้ยี่โ่เพลงยังไงทได้จ้าเอ้าคม่วจำเชื่อมหรือเปล่าฉันแต่ก่อนก็ตอนนี้มันต่างกันลายได้เบ่เหียดได้เพราะว่าอาแต่ก่อนนี่มาเนี่ยสาวเวินสาวเวลนี่จมอยกอาให้สาวเวลมาหาเนาะผ้าคว่วอยู่ตลอดน้องแดงเพิ่นนี่ว่าเพิ่นจีบร้องเพลงให้ฟังพนอนให้เบิ่งตลอดเนาะแต่เก่อนอาวันนี้เพิ่นพูดจักแบบว่าอ่าพูดจักงานอาน่ว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นไ่ได้เขากล้องเลื่อยบ่ บ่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 เกี e no ่ยวเนาะน้องเนาะอ่าแบบนึงมาแบบว่าความความรู้เสียเอ้ยอ <laughs> ่าู้จักอ่าแบบว่าพัฒนาขึ้นแมแต่กอนนี o, ้ส <n> ั <laughs> ่งให้พ่อแม่นพ่อโแแแ่เนาะแม่น้องไว้บ่นี่แเฮือน้แพนะพี่น้องแก็บ่จักญาติแล้วโนวัดปอกซะบ่เนาะเฮาอบไป ว่าวไปมาล่ำมาลอยเนาะว่าวบอยายเครือเนาะว่าววายีชนนี้ชันี้กับอนนี้กเครือจุจบขจักเือดิ้บจักเทือเนาะวายีจบกับบจุ๊้องน้อไปไปเนะสเวลเนาะมีแต่ว่ามือหนามือในเนาะย่ามายามาเดน้องเด้อกระมี่ยังอยากฝากถึงพ่พี่น้องเอฟซียูโบวบ่มีบ่มีเนาะบ่มีอยากมีอยากฝากถึงอยู่บ่นอยิ่งอยากกินยู่บวขนมบ่อไทยนะอยากเลย เจิ๋วเครียดว่าไทยไม่ได้หรอบอลเลยขึ้นน้ำตาอีกไรรู้เหรอนี่ว่ากึ้นรถเนาะหยอกเด้อน้องเด้อเนาะบอลนัวหัวม้วนกันที่เราเอ้อาจินได้กันสิคอตัจบคลิปซัมนี่แล้วเนาะพี่น้องเขาก็นชิได้ออมลาพ้าจากไปไยพี่น้องไปหาน้องเพตตี้น้องอาดเลยเพลงเนาะเลยอาสบายดีใะ่ไหมสบายดีสบายดีสบายดีด้วยผู้น้อยนี่สบายดีด้เป็นบ่สบายดี เราเปล่ยนเนาะกันนี่อ๋อมีแต่ยืนถือนมร้อนพวกก้อนข่อยเนาะเราเพลี่ยนเนาะชืได้อาไปก่อนเนาะโดยเนาะพี่น้องเนาะเมนเมนเนาะทางเรื่องข้างเหลืองซานเพื่อจะย่างยูพี่น้องเลยโอ้โหเมื่อใดบ้านใดเราชื่ได้มีข่าวดีอีกพี่น้องเลยเดือดขนาดเลยเนาะตอนนี้ก็ได้เดือดแห้งแห้งพี่น้องเดือดโผล่ เดดเหลือเกินพี่น้องเนาะจีนแะดงเมื่อแล้วบ้านทางนั้นนะ้องคนกับผาก,กันเมื่อแล้วแดดจ้าพี่น้องเลยอุ้มนอ้องอุ้มน้องเมื่อแล้วบาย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 โอ้ยยังงี้ดีเด้อแล้วลบ้านหมเด,ด้อโอ้วพี่น้องนะอเนาะความแดดพี่น้องเลยเนาะโอเคพี่น้องเลยจังไดกงสิขอตัวจบคลิปก่อนนะเนาะจีนแดงก็ต้องขอบุญขอบคุณเพื่อพี่น้องหลายๆเด้อที่รับซ่มมาฟังคลิปซาเวียร์กับพวกข่ามโฆษณาเนาะเพื่อให้มีรายได้เขาครอบครัวพี่น้องเลยเนาะ อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย